เมื่อ 4-5 ปีก่อนนะคะ เคยเป็นหนองใน เป็นที่แสบอวัยวะเพศและท่อปัสสาวะมากนะคะ ทุกวันนี้เนี่ยมีอาการท่อปัสสาวะขัดและมีหนองด้วย ต้องสวนท่อปัสสาวะทุกวันครับ
โอ้ อันนี้สรุปว่าเป็นท่อปัสสาวะตีบ
อืม
นะคะ ก็คือมีการอักเสบเรื้อรัง
ค่ะ ก็คือเกิดจากหนองในเนี่ยเหรอคะคุณหมอสาเหตุ
โดยเฉพาะ ใช่ใช่ หนองในแท้
อืม ค่ะ
หนองในแท้หนองในเทียม พวกนี้ชอบไปที่เยื่อบุ นะคะ เยื่อบุของทางเดินปัสสาวะนะคะ ทีนี้ของฝ่ายชายก็เป็นเยื่อบุทางท่อปัสสาวะทั้งหมดนะคะ
อืม
รวมถึงต่อมลูกหมากด้วยมีเยื่อบุนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นพวกหนองในแท้หนองในเทียมนี่ทำลายเยื่อบุ
ค่ะ
ทีนี้ทำลายเยื่อบุแล้วเกิดอะไรขึ้น มันก็เกิดพังผืด
อืม
ตอนแรกเป็นหนองก่อน ต่อมาก็พอมันจะหายก็เกิดพังผืดก็มีการหดรั้ง ก็ทำให้ท่อปัสสาวะตีบ
ค่ะ
ท่อปัสสาวะตีบก็จะปัสสาวะออกไม่ค่อยออก รวมถึงบางคนจะมีต่อมลูกหมากอักเสบเรื้อรัง ต่อมลูกหมากนี่มันอยู่ตรงทางออกของปัสสาวะนะคะ
ค่ะ
อยู่กับท่อปัสสาวะและเป็นทางออกของท่อปัสสาวะ ต่อมลูกหมากจะหุ้มทางออกนั้น
อืม
ดังนั้นเมื่อเกิดการอักเสบเรื้อรังอาจจะโตขึ้นและกดทางออกของปัสสาวะ รวมถึงท่อปัสสาวะมีการตีบทำให้ปัสสาวะไม่ออกต้องสวน
ค่ะค่ะ
ที่ต้องแก้ไขค่ะว่ามันก็ต้องมีวิธีแก้ไข อันนี้ถึงฝ่ายชาย
ค่ะ
ดังนั้นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยเราเคยคุยกันนะคะ น้องต่างต้องระมัดระวัง เนื่องจากเวลาการติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์แล้วมันไม่ใช่
อืม
ปัญหาเฉพาะหน้านะน้องต่างไม่ใช่ว่ารักษาและหายมันมีเรื่องยาวออกมาอีกนะคะ เมื่อกี้
ค่ะ
เรียนให้ทราบว่าอาจจะมีทางเดินปัสสาวะตีบ
อืม
นะคะ มีการอักเสบเรื้อรังของต่อมลูกหมาก ในฝ่ายหญิงต่าง
ค่ะ
ท่อนำไข่เกิดการอุดตันก็คือเกิดเหมือนกันเลยนะคะ
อืม
ก็คือตัวหนองในแท้หนองในเทียมก็ไปตามเยื่อบุโพรงมดลูก ทีนี้โพรงมดลูกมันใหญ่หน่อยก็อาจจะไม่ตีบตัน แต่ตีบตันก็มี
ค่ะ
แต่สำคัญคือท่อนำไข่ซึ่งมันเล็กกว่า อันนี้จะตีบตัน คุณผู้หญิงจะมาด้วยไม่มีลูก
อ๋อ มีลูกไม่ได้เพราะว่ามันนำไข่มาที่โพรงมดลูกไม่ได้อืม
ตันหมด แต่อีกอันนึงที่โหดหน่อยก็คือเป็นท้องนอกมดลูก
ค่ะ
คืออยากได้ลูกแต่ไม่ท้อง ไม่ท้องนอกมดลูก ซึ่งอาจจะเกิดอันตรายถึงชีวิตนะคะ โดยเฉพาะสมัยก่อนเนี่ย โอ้ท้องนอกมดลูกนี่มีเสียชีวิตนะต่างท่อนำไข่แตกมาโรงพยาบาลไม่ทัน
ค่ะ
ประวัติศาสตร์นี่มี แต่ปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากการแพทย์เจริญ เรามีซื้อเพกเทส
อืม ๆ ๆ
หรือซื้อที่ตรวจปัสสาวะ 7-Eleven
ค่ะ
สมัยก่อนไม่มีนะคะ ต้องมาโรงพยาบาล
<chuckles>
ตรวจยากมาก นี่เราตรวจปุ๊บตัวเองท้องก็มาพบแพทย์ก็จะพบว่าท้องนอกมดลูกอาจจะเจอได้เร็ว แต่ยังไงก็ตามก็ยังเป็นอันตราย
อืม
เพราะว่ามันแตกเร็ว บางทีท้องแค่6สัปดาห์เองแตกแล้วนะคะ แต่ก็จะมีเลือดออกเต็มท้องก็จะมีอันตรายสรุป
ค่ะ
การติดเชื้อหนองในแท้หนองในเทียม รวมถึงโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อีกหลายชนิดเนี่ยต้องระมัดระวัง เพราะว่ามันไม่มีผลเฉพาะหน้ามันมีผลระยะยาว
รักคืออะไร